ค่ะ วันนี้นะคุณหนุ่ยจะมาให้เคล็ดลับในเรื่องของโอกาสค่ะเพื่อนๆ โอกาสมานะเราอย่ารอนะคะ โอกาสมาเราต้องรีบนะคะวิ่งออกมาพบโอกาส เพราะบางทีอ่ะอย่างหิมะมาอย่างเงี้ยนะแฟนคุณหนุ่ยเขายังไม่อยากตื่นนะแต่คุณหนุ่ยไม่ยอมค่ะ คุณหนุ่ยตื่นตั้งแต่เช้าเลย เพราะคุณหนุ่ยเห็นว่าโอกาส โอกาสแสงแดดมาหิมะมาเราต้องรีบนะคะออกมาแต่งหน้าแต่งตาแล้วออกมาทำไลฟ์สดนะเพราะการอยู่หน้ากล้องมันทรงพลังที่สุดเพื่อนๆดังนั้นนะคะ แต่เขาบอกว่าคนโชคดีนะคะ ก็คือให้เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะรับกับโอกาสเช่นนะเรารู้ว่าทุกปีเราอยู่ที่ยุโรปนะมันจะมีหน้าหนาว ดังนั้นเราต้องเตรียมหมวก เตรียมถุงมือเตรียมผ้าพันคอเตรียมเสื้อนะเสื้อสำหรับใส่หน้าหนาวนะดังนั้นเพื่อนๆถ้าคุณอยากโชคดีค่ะ ยุคนี้ต้องอยู่ออนไลน์ เตรียมพร้อมที่จะออกมาพูดออกมาทำไลฟ์สดออกมาทำคอนเทนต์แล้วคุณจะดึงดูดลูกค้า คุณจะโชคดีแบบคุณหนุ่ยด้วยความรักคุณหนุ่ยค่ะ ประเทศ Sweden หนาวเย็นเย้ ฝากแชร์ด้วยค่ะ